สบายดีเด้อพี่น้องสบายดีเด้อทุกคนตอนนี้ก็กำลัง ติดข้าวสารพี่น้อง100กิโลเนาะอยู่ที่บ้านคอน้องมอส100โลตอนนี้กำลัง แบกออกมากับเจ้าของหกซีเพิ่นอยู่เนาะ ติดตาชั่งน้ำหนักอย่างดี นั่นแหละ100โลพี่น้อง100โลอันนี้ก้อน ก้อนใส่ มีใส่สอบละ50โลพี่น้อง สอบละ50กิโลแต่ว่าข้าวมันก็พอดียังเหลืออยู่น้องมอสก็ประมาณถังมันก็ เดี๋ยวไปฮอดยามเกี่ยวข้าวก็พอดีเลยพอดีได้กินข้าวใหม่ พอดีได้กินข้าวใหม่ กำลัง แบก แล้วก็สิแก่เอาไปให้เพิ่น แก่ไปให้เพิ่นอยู่เรือนพู้นละ บ่ต้องห่วงส่งฮอดเรือน <laughs> อันนี้ก็แม่เพิ่นซื้อให้ครอบครัวน้องมอสแม่เพิ่นพาเราไปเที่ยวบึงกาฬนี่แหละ ซื้อให้ครอบครัวน้องมอสเพราะว่าข้าวเพิ่นก็จะเบิดแล้ว
สบายดีหลังกล้องเด้อพี่น้องบ่าวดาวกะหากะขับรถไถออกมาจาก โรงสีข้าวพี่น้องเอ้ย นี่ รถไถกะห้าง <laughs> มื้อนี้ก็ขายข้าว ขายข้าวสารให้ครอบครัวเขาน้องมอสพี่น้องเอ้ย
100 โลพี่น้องเอ้ยเอาไปส่งพ่อน้องมอสสบายดีพี่น้อง
เบิดพอดีเบิด
อันนี้เรื่องของเขาตัวนี้เอามาแต่ละสองสอบละ100โลพอดี
บ่สองสอบมี100โล ไปกำลังเดินทาง นี่มาฮอดบ้านเขาน้องเยี่ยมแล้วพี่น้องเพราะว่าไปส่งอยู่หน้าบ่ได้ ปกติเพิ่นก็สีแล้วเพิ่นก็มาไว้นี่เนาะ มาไว้เฮือนเพิ่นเพราะว่า อยู่หน้าก็บ่ได้กล้าไว้หลายเทื่อคนอยากไปหันไปนี่หั้นนะ ทางตอนแรกว่าสิขับไปส่งหั้นแล้วแต่บัดนี้ทางมันโหดอีหลีหลอ <laughs> เกือบแม่นลักหัวเขาน้องมอสไปอีกบ่ เนี่ยพอดีโทรนัดเพิ่นว่ามาเอาข้าวสารเด้อพอดีมีผู้ใหญ่ใจดี ซื้อให้ ครอบครัวเขาน้องเยี่ยมน้องมอส ข้าวก็ขายเพราะว่าสิ ได้เอาเงินส่วนที่ขายไป นะ ไปซื้อเครื่องซักผ้าพี่น้องไปโฮมใส่เครื่องซักผ้า พอดีเครื่องซักผ้า เงินยังบ่พอก็เลย
ของเพื่อนยังผมว่า
ยังบ่มีไผมาบ่ ยัง เจ้าของเรือนยังบ่มาว่าซั่น นี่ เพิ่นก็ นอนอยู่นามีแต่เขาน้องเยี่ยมน้องมอสนอนอยู่บ้าน พ่อกับแม่นอนนา
ยังบ่รอเสียงรถนะ
ปูดๆมาเลยก่อนเฮาได้เฮามาก่อนละพอดีโทรนัด โทรให้อันน้องเยี่ยมบอกพ่อว่า มาเจอกันอยู่บ้าน <laughs> นี่แหละมาหอดเพื่อน น้องมดน้องเยี่ยมแล้ว อันนี้เพื่อนครัวเพิ่นเนาะ ห้องน้ำ โอ้มะขาม
เพื่อนน่ะยัง
มะขามบ่มีเนาะกำลังเป็นดอกนะดอกกำลังดก หามะขามสูง
นั้นมักไงก็ได้อยู่ก็ ได้ลายก็ได้ขนาดนี้เนาะ
สองห้องแล้วก็ห้อง
หนึ่งสองสาม
ทางใน
ห้องน้องมอสห้องน้องเยี่ยมคือได้ห้องน้องมอสก็ได้ห้องน้องเยี่ยม
ยังบ่ทันได้มา
เอาเลยรู้สิโทรหา
โทรถามมันก่อน อันนี้เขาอันเขานะเอามาเบิดแหละ จักสอบเฮาไปซีตอนนั้น
เจ็ด
เจ็ดกระสอบ
เจ็ดเท่ากับเอาเมื่อน่ะก็ประมาณสอบหนึ่ง
แต่เฮาไปซีเป็นข้าวสารมีแต่ข้าวสารทั้งนั้นเลยพี่น้องนี่ อันนี้กระสอบมันจะขาด
ง่วงมาดึก
นี่พี่น้องปูหักมาแล้ว ปูหักมาแล้วมีน้อยบ่ได้เข้ามานำบ่ปู
โอ้จะว่าไปเถิงมาละกายเลยเอาสบายดีพี่น้อง
เด้ย
ตะค้างยี่ซี่ให้คอ
อืม
สิคุ้มอยู่บ่สองสอบเนี่ย
บุกุ้มกันยังจักหน่อยหนึ่งปลาเรื่อง
คิดว่าเกือบนะเนาะแล้วบ่
เออ
โดยโอ้เนาะ
คุ้มก็น้อยหนึงวะ
เขา
ตาอ่ะก่อนอื่นขอขอบคุณคุณอะไรเด้อปลาลุง ช่วยเรื่องพวก
ผู้เพิ่น
เลย
ของปอดน้ำมันมาโดตลอดเด้อจากลงไป
เพิ่นซื้อ รถให้รถไฟฟ้าให้เลยล่ะ
กูแม่คุยซื้อรถไฟฟ้าให้นั่นแหละ
เพิ่นก็ติดตามตลอดเพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งความเคลื่อนไหวเนาะขาด
แม่นิ่มบ่
โดย
เพิ่นขาด
แต่พอน้องมอสก็เจ็บตาอย่างมันฮักใครแน่
อ๋อโดย
แต่ว่าพอน้องมอสก็ไม่อยู่หาที่ที่มือไป
ได้จักกิโลมื้อนี้
มื้อนี้ได้อยู่
มือบ่ได้ไปมันนี่ เบิ่งงัว
มื้ออื่นน่ะไปบ่
โดย
อืม
พักผ่อนมื้อหนึ่ง
หากี่ซี่เนาะได้มื้อละมาน่ะได้มื้อละจักโลประมาณน่ะ
แม่น
มื้อก่อน8 โล 4
8 โล
8โล
4
โดย
คือว่ามานี่เท่านั้นเนาะ
โอ้ได้แต่จัก
แต่เก่านั้นได้หลายสุดแต่จักโลห
4โล 4โล
ลายสุดเคยได้หลาย
ลายสุดได้9 โล 7
9 โล 7
โอ้บ่ได้ไปเบิ่นมื้อ เป็นห่วงน้องมีเพิ่น
อืม อืม
ทั้งงัวทั้งอัน
<laughs> ไปเบิดสองบ่
โดยไปเบิดสอง
อืมมื้อนี้บ่ได้เข้ามานำ
นี่กระสอบเกี่ยวกันให้บ่กระสอบบ่ สองกระสอบ มันเพื่อ
ได้จักกิโลบอกเราเลยไหมเขา
100 กิโล
แม่น อันเด้อเด้อทดสอบเพื่อนกัน
ได้ 100 กิโล
เดี๋ยวบอกคอยเอาไปที่ให้เอาเดี๋ยวมา โอ้ยได้ดาวมากสั่นเทิงเลย
<laughs> นี่แหละเนาะ จั่งใดก็ขอบคุณ แม่หลายที่ ช่วยเหลือ แล้วก็ซื้อข้าว <laughs>
ทุกอย่างมีแต่ปลาลุงสวยเรือเนาะ
อืม แม่นก็
เดี๋ยวบอกเขามามือหนาบอกอีกทายกัน เออ
เป็นไง
เอา นี่
เออ
ก็มันก็เล็กตะปูได้ระวังมันขาดจั่ว
พูดน้องด้วย มันจะป่าลูกสวยเรื่อมาตลอดเนาะไม่ตลอดไฟฟ้า
นี เอาเขา
โทรศัพท์อันนี้
โทรศัพท์เพิ่นก็ซอยไทยหายบ่
ต้องเบาไปเหนื่อยเนาะป้ากันถ่าย
นี่แหละ รถไฟฟ้าก็จอดไปบ้านพี่น้องเพราะว่า ถนนหนทางทางออกหน้าเพิ่นเปื้อนแห้ง ก็เลยไว้บ้าน
มาแรกไปซื้อกระสอบมาไทยครับแต่ก็ไปส่งเขาก็ได้
เดี๋ยวบ่าวลงไปส่ง
อืม
น้องมดเพิ่นก็เมื่อบ้านเมีย
นี่พี่น้องข้าวสาร
เมื่อบ้านเมียเพิ่น
เมื่อจักมือเลย
โทรมา เพิ่นเมื่อวาน ไม่เท่าเป็นวิง
อืม
เป็นวิ่งเป็นเวียน
เขาบ่ได้เมื่อได้อพ่อเอ้ยว่าซั่นไอ้ดาวเจ้าเขามาให้โดย บ่าวก็ อย่างไรเมื่อ
อืม
มีปลากระเทียมก็โซ่ให้ว่า
นี่ไป
ได้ให้หน้าบ่าวแล้ว
เด้ เฮ้ยครับเออ
ไปจอบมันนี่
ป้าไว้นี่หนู
มันน้ำน้อย
บ่มีหนูติปู
โอ้มีนู้นตะกอนมันกระจาบหมด
บนนกได้เฮ้ย หาใส่กระสอบไว้ในนี่ไล่บ่
โดยนี่เด้ตัวเรือตะกี้นี่นะนี่
อ๋ออันนี้ข้าวสารตัวเก่า
โด ยอยู่มาทางปลายเบิด ผมไปสี่ห้าสอบมันเรือตัวเรือตัวนี้แล้ว
อืม ซำนี้กัน คันบ่พอก็เลือดบ่หลายนะเนาะพอดีแหละเขากำลังออก
โดยท่านพ่อกับประมาณ เป็นเด็กเขาเปลือก 3-4 สอบ
กลุ่มอีดอก <laughs>
โอ้ก่อนอื่นขอขอบคุณเด้อบาโลงกับประจาลงคอยลำด้วยเด้อป้าเด้อ ก็ได้ผมขอมีก็มาไม่ได้
อ่า เลย นี่แหละเอามาส่งให้อยู่บ้าน
โดยนี่
ไผสนอนนี่
อันนี้นั้นอันนั้นน้องมดกับเมียเพิ่น
พักกันนอนห้องเช้าเหรอ
ช่องพ่อเมียเพิ่น
โดย
เออเออ
นอนทางไหนท้องคุณเมีย
นี่ได้นอนนี่
<laughs>
ไปนอนอยู่เนาะ
ตอนนี้นั้นน้องเยี่ยม
ตะเลิก
โดย
อืม
ว่ารถไฟฟ้าแต่ช่วงนี้บริขี่หน้าพ้นเลยจอดไว้
อืมนี่แหละอีแม่ก็หากะขี่ออกมามื้อนี้แหละรถไฟฟ้าพี่น้อง บ่เอาหยังมาปกไว้ก็บ่มีหยังบ่
โบตัวนี้อันนั้นมือไม่ที่ทายกระสอบมาแล้วจะเอามือในสอบนึง
อืม แก่ออกเมื่อนำ
แต่ว่าชีวิตกัน สูไปเรื่อย
<laughs> สู่ไปเรื่อยๆหั้นแหละก็ยังดีป่ะ
ไอ้ดาวกันจังหวะนะโอ้ยดาวเอ้ยเลยลูกคุณทุกผู้งามเด้อ
<laughs>
ได้งาม
คือกันนั่นแหละสู่ไปคู่มืออะไรไผก็หาเช้ากินค่ำคือกัน
บ้าประตูตลอด บ้านมือจะว่าจะกรอบไปแล้ว
ไปเลยสูงไปได้เลย
พักเมื่อวานนี่ก็พักบ่
ป้าไปเมื่อวาน ไปได้เมื่อวานเนาะ
วันไปวัน
เพื่อน น้องเยี่ยมนะมากินข้าวแรงอยู่นี่บ่
แม่บางมื้อก็ชื่อนักกินนะเพิ่น
เอ้ยเนี่ยเพื่อนครัว เขาน้องเยี่ยมพี่น้องเอ้ย ไปเฮาก็สิกลับออกหน้าแล้วล่ะพี่น้อง นี่
เรื่องมันไม่ได้ไปเรื่อง
<laughs>
น้ำแดงข่าวแล้ว ไม่ได้ไปไม่เพื่อนเพื่อน
ข้าว100 กิโลส่งหอดเทือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ปูหักกับจนจ่อย
คนอยู่บริเศร้าเป็นกรอบเป็นดีเป็นดี
<laughs>
เป็นแดงเป็นแดง
บ่ได้แก้ออกบ่ปูข้าวนะมีอยู่บ่อยู่นะ
มีของออกเยอะแหละ
เออ มื้อก่อนเพิ่นแก้ออกแล้ว อันนี้สิเป็นไดน้ำ
ไม่เปิดได้
เปิดไว้เพราะว่ายันน้องเยี่ยมมาค่ำ ทาง อันนี้กับบ้านน้ำมงน้อยพี่น้องซื้อกับบ้านน้ำมงน้อย ห่างจากบ้านน้ำมงใหญ่ผากครัวออกมา เขาไปนี่ก็เป็นบ้านนาห้อยปังเนาะขึ้นไปนี่ มันคือหมอคำ เพื่อนเพิ่นก็ นี่แหละพี่น้องเพื่อนน้องเยี่ยม เปื่อนเป็นเปื่อน
ไปเก่านี่ไปเก่า นี่คือที่สามเรา
<laughs> อย่าคืออะไรคึม
ขึ้นมาฮอดกันพอดีเห็นไอ้ดาวก็ลงผมไปเพื่อค่อยมาได้ว่ะ
<laughs> บ่ปิดบ่ปู หัวนี่ บ่ปิดก็ยัง เมื่อก่อนเฮาก็ได้
เอาล่ะเด้อปะลุงเด้อขอบคุณหลาย
โดย ขอบคุณแม่หลายๆเนาะที่ช่วยเหลือครอบครัวของมอด ไปแล้วพี่น้องเมื่อก่อนสำบายด
โดยผมว่าก็ย้อนไอ้ดาวีนี่แหละเหลือมาโดยตลอดแน่ก็เอาปลาลุง
<laughs>
แต่ว่าผู้
บ่ว่าแหละ
อันน่ะผู้ช่วยผู้แก่นั่นน่ะนี่
แม่น <laughs>
แม่บ่าวดาว
ช่วยเหลือกันนี่แหละ
โดย
ค่ะ